รถนี่น่ะเก่าใช่ไหมล่ะ เออคือฉันจะบอกว่าไม่ว่ารถมันจะเก่าแค่ไหน ฉันก็ขับแข่งเร็วกว่าใครได้นะ แต่ว่าวันนี้ฉันจะไม่ขับรถ สามีฉันจะเป็นคนขับ ฉันจะนั่งข้างๆเอง
ผมจะนั่งข้างพี่อนุรักษ์นะ
เดี๋ยวก่อนสิ พี่ชายเธอน่ะเป็นสามีของฉันนะ ให้ฉันนั่งข้างเขาเถอะ เธอไปนั่งข้างภรรยาเธอสิ เธอสองคนเพิ่งแต่งงานกันนี่นา เพราะฉะนั้นนั่งด้วยกันดีกว่านะ
ขึ้นไปเลย
ขอบคุณนะ
บูนบูนปิดปีนบูนบูนบูนพี่อนุรักษ์ฉันอยากขับรถเป็นบ้าง
เอาไว้สอนวันหลัง โอเค
จะเอาใจเขายังไงดีนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราออกมาเที่ยวด้วยกันนะ เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า ฉันนึกไม่ออกนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เซลฟี่
เออใช่ มาเซลฟี่กัน ฟังนะ ช่วยจอดก่อนสิ
รากินีผมไปทำการสายแล้วอย่าเสียเวลาเซลฟี่เลยนะ
โอเคก็ได้ งั้นขับไปเลยนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะเป็นคนถ่ายเอง
นี่ได้โปรดอย่ามากวนได้ไหม
คือว่าถนนมันขรุขระน่ะฉันถ่ายเซลฟี่ไม่ได้เลย รูปนี้สวยจังเลยอ่ะ คุณเนี่ยหล่อจริงๆเลยนะฉันก็สวยเหมือนกันอ่ะลองดูสิดูสิ
รากินีฉันขอถ่ายด้วยได้ไหม
อ๋อก็ถ่ายสิเอาโทรศัพท์ฉันเอาไปเลยนะเอาไปเลยเธอสองคนถ่ายกันไปเลย
อืม อืม รากินีไว้ถ่ายทีหลังก็แล้วกันนะ
เออโอเคก็ได้ไว้ถ่ายทีหลังก็ได้แต่ฉันจะเปิดเพลงนะตอนนี้เลยไม่งั้นเนี่ยเราเบื่อกันแย่เลยเนาะใช่ไหมล่ะ
งั้นเปิดเพลงเลย
เออโอเค
ขอโทษทีนะแต่ว่ารัดเข็มขัดดีกว่า
อ่าไม่เป็นไร ฉันโอเคดีนะ
ศรีติ เธอไม่เป็นไรนะ
ไอ้นั่นร้านอาหารเดิมนี่นะ เราเจอกันที่นี่เป็นครั้งแรก ฉันมาที่นี่มาตามหาตรีบูวาน สุดท้ายก็ตกหลุมรักคุณจนได้น่ะ นี่หยุดรถก่อนสิ ไปที่นั่นกันนะ ไปกินอาหารกัน
นี่เธอเป็นอะไรเนี่ยฉันเพิ่งออกจากบ้านเมื่อกี้นี่หิวแล้วเหรอ
พี่อนุรักษ์ศรีติอาจจะหิวนะ ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าแล้วนี่
ว่าไงนะ ไม่ได้กินอะไรแต่เช้าเลยเหรอ
ไม่ แต่ฉันโอเค
เธอกินมาหรือยัง
ไม่ได้กิน แต่ว่าฉันไม่หิวนะ
ไม่ได้นะงั้นเรามากินอาหารกลางวันกัน
แต่ว่า
สองคนพูดภาษาอังกฤษกันทำไมนะ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยเนี่ย
มาเถอะศรีติ
อ๋อ สองคนนี้คุยกันแบบนี้นี่เอง อนุรักษ์เป็นของเรา แต่ทำไมเขาเอาใจยายศรีติมากกว่าเราล่ะเนี่ย
รากินีสวัสดี อนุรักษ์มาแล้วนะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารของเราครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับทุกท่าน
อนุรักษ์ คุณเป็นคนที่ดีมากนะ ฉันคิดว่าคุณคงจะรู้หน้าที่ของการเป็นแฟนที่ดี
เชิญนั่งก่อนครับ จะรับอะไรดีครับท่าน
ไม่หรอกนะถามเธอดีกว่า
เออ ขอน้ำสับปะรดค่ะ แล้วก็ขอแซนด์วิชผักอันนึงนะคะ
ผมขอน้ำผลไม้ด้วยเหมือนกัน
โอเค งั้นน้ำผลไม้2และแซนด์วิช1ค่ะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอกระดาษทิชชู่ด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับ
อนุรักษ์คงชอบมารยาทบนโต๊ะแบบผู้ดีสินะ งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง ศรีติคิดว่าตัวเองเก่งภาษาอังกฤษนักหรือไง คอยดูก็แล้วกันนะ เอาผู้จัดการ มานี่หน่อยสิ
ครับผม
เออ มานี่หน่อย
เอาได้ครับ
ขอหนึ่งน้ำผลไม้ ขอด้วยนะ
เออ <laughs> คุณว่าอะไรนะ
นี่คุณไม่รู้ภาษาหรือไงกัน ก็จุยส์ไง
โอเค จูส เอาวิสวันครับ
อะไรนะ
คืออยากจะดื่มน้ำอะไรนะครับ
ภาษาอังกฤษเขาพูดกันยังไงนะเนี่ยจำได้แค่คำว่ากล้วย ไม่รู้อะจำอะไรไม่ได้เลยอะอะไรกันนะ
เรามีบานาน่านะครับเอาไหมครับ
ได้ค่ะyes yes
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่อนุรักษ์ พี่ไม่สั่งอะไรเหรอ
งั้นขอกาแฟดำนะครับ
อ๋อสักครู่ครับ
เออ banana juice ไม่เอา เอากาแฟดำ
เออ <laughs> หมายความว่ายังไงครับ
เอากาแฟดำให้เธอนะ
ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรือไงกันน่ะ ฉันอยากจะกินเหมือนสามีของฉันน่ะเข้าใจไหม ไปเลยไป
เออได้ครับ <laughs> เออ
นี่ฟังนะ เอาเมนูพิเศษมาด้วยล่ะ
เออครับผมได้ครับ
นี่ควันอะไรกันเนี่ย
เมนูพิเศษวันนี้คือ sizzler ครับ
แล้วเอามาจากเตาเลยหรือไงกันล่ะฮะ
เออ
เออเอาก็ได้ โอเค กลับไปเถอะ
<laughs>
อืม
อ๋อ
นี่เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวฉันเช็ดให้เองไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอย่ามายุ่งนะโอเค
วิษณุเธอทำแบบนั้นทำไมฮะ
ไม่ต้องห่วงสีติไม่เป็นไร
นี่ผู้จัดการคะ เอาซิลเลอร์ไปจากที่นี่เลยนะ
ขอบคุณมากนะครับเชิญครับ
ครับ
นี่ไงที่นี่แหละ
ลุง
อ๋อ
ป้า
สวัสด
<laughs>
สวัสดีจ้า
ี
อนุรักษ์จ้า
ป้ารู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่
เด็กโง่เอ้ยเราจะรู้ที่อยู่แกได้ยังไงเราแค่บังเอิญมาที่นี่เท่านั้นเองนะ
แล้วไหนช็อกโกแลตผมอะ
อยู่ในรถสิช็อกโกแลตอะอยากกินเหรอ
รอก่อนก็ได้
สวัสดีครับป้า
ป้าอยากเจอแกมานานมากแล้วนะรู้ไหม
อืม ไม่เป็นไร อืม
สวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดีนะขอให้มีความสุข
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เธอคงคือรากินีสินะ ป้าเจอสีติที่บ้านพ่อมาก่อนนะ สีติเนี่ยนิสัยดีมากเลยนะ แต่ว่าป้าก็ยังไม่เคยเจอเธอ
ตอนนี้ก็เจอแล้วไงคะ งั้นก็มองว่าหนูนิสัยดีด้วยสิคะป้า
<laughs> ได้เลยแน่นอนจ้ะ ก่อนอื่นมานี่มา ป้าใช้ของขวัญวันมูดิไคนะ รับไว้เธออย่าปฏิเสธเลยมันคือของขวัญพิเศษเอาไปเถอะนะ
แล้วนี่จะไปไหนกันน่ะ
เราจะไปหรินากานะครับลุงไปทำงานนะครับของบริษัทรับเหมาชุคลา
นี่แกจะไปเจอเจ้าของบริษัทนั่นเหรอ รู้ไหมว่ามันนิสัยไม่ดีขี้โกงชาวบ้านมันกำลังโดนคดีมากมายเลย ไม่นานคงจะเข้าคุกแหละมันไม่มีอะไรเสนอแกหรอกคอยดูก็แล้วกัน
แต่ผมเห็นโฆษณาทางเน็ตนะครับ
เราเชื่อใจมันไม่ได้อย่าไปเลยหางานอื่นทำเถอะหนูจะหางานให้แกเองก็ได้ถ้าแกหาไม่ได้
อ๋อเหรอ แสดงว่าอนุรักษ์กำลังหางานอยู่ เขาก็เลยไม่สนใจเรา เราต้องเอางานไปเอาชนะใจเขา
มาไปข้างนอกกันดีกว่านะไป
พี่ปารัก
ฮะ
พี่มาทำอะไรที่นี่น่ะ
ฉันจะไปบ้านฮาริหาสิงห์น่ะฉันเห็นรถเขาก็เลยมาแค่นั้นเอง
ลูกชายของวิครานสิงห์มาทำอะไรไหนบอกฉันมาสิ
พ่อผมน่ะส่งเอกสารสัญญามาให้คุณ นี่ตอนนี้เราเป็นญาติกันแล้วคุณควรจะอ่านมันซะนะ เราได้สัญญานี้จากรัฐบาล ใช้อำนาจใต้โต๊ะนิดหน่อยพ่อผมให้เป็นของขวัญน่ะ
บอกวิครานสิงห์ด้วยว่า ฉันไม่ต้องการของขวัญนี่ ฟังให้ดีนะ ฉันไม่ชอบให้ใครมาทำบุญให้กับฉัน ฉันหาของฉันเองได้ นายเพิ่งยอมรับมาว่า นายใช้อำนาจใต้โต๊ะแย่งสัญญาไปจากฉันงั้นถือว่านี่เป็นของขวัญของฉันให้พ่อนายก็แล้วกัน บอกเขาว่า เขาไม่มีสิทธิ์จะเอาเงินมาฟาดหัวฉันเข้าใจใช่ไหมกลับไปบอกเขาด้วย
เอานี้คืนไปค่ะ ถ้าเขารับของขวัญจากพ่อหนูไม่ได้แล้วก็ หนูก็รับของขวัญจากเขาไม่ได้เหมือนกัน หนูไม่ได้จะโดนซื้อง่ายๆนะคะ
แต่ว่ารากินีจ้ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะ
ป้าคะ แต่ว่าหนูสนิทกับพ่อหนูมากเลยนะคะ หนูไม่ชอบให้ใครมาว่าพ่อหนูแบบนี้ หนูไม่ยอมแน่นอน
นี่พูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
แล้วฉันพูดผิดตรงไหนกันเหรอ ฉันก็แค่บอกว่าไม่เอาของขวัญก็ไม่เอาสิ เข้าใจไหม
ลงมา ฉันบอกให้ลงมา นั่นลุงของฉัน เธอจะหยาบคายกับเขาไม่ได้
แล้วเขาว่าพ่อฉันแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะฮะ ถ้าคนมาร้ายใส่ฉัน ฉันก็ต้องร้ายตอบสิ ฉันทนไม่ได้ที่เขามาว่าพ่อฉัน คุณไม่เข้าใจได้ยังไงกันนะฮะ
จะมัวทะเลาะกันกลางถนนทำไมกัน อย่าโวยวายเลย ไปกันเถอะ
ฉันรู้ว่าทำไมเธอถึงไม่ดีกับฉัน
เข้าใจก็ดีแล้ว ผมขอโทษแทนเธอด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรอนุรักษ์ลุงก็ผิดเองลุงไม่น่าไปพูดแบบนั้นต่อหน้าเธอเลย แต่ช่างเถอะลุงขอตัวก่อนนะ ไปกันเถอะ
นี่ฉันโชคไม่ดีเลย เจตนาดีแท้ๆแต่คนมักคิดว่าหวังร้าย ฉันน่ะ คิดว่าเอาของขวัญมาให้และเขาจะชอบ แต่เขากลับมาว่าฉัน ขอตัวก่อนดีกว่า แล้วเธอ หัดคุมอารมณ์ของตัวเองสักบ้างนะ รู้หรือเปล่า ฮัลโหล อ๋อครับผมอ๋อโทษทีนะครับ ผมคงไม่สะดวกทำงานให้นะครับ ต้องขอโทษด้วย ไปเถอะ ไปหรินากากัน
ฉันไม่ไปที่นั่นหรอกนะ ฉันจะกลับบ้านแล้ว คุณยกเลิกประชุมแล้วนี่นา แล้วคุณจะไปที่นั่นกันทำไมล่ะ
เราจะไปที่นั่นกัน เราจะต้องไปส่งสีติเพื่อทำธุระ
ฉันไม่สน ฉันอยากจะกลับบ้านตอนนี้เลย
เราจะไปหรินากา ถ้าเธออยากมาก็ขึ้นรถ ไม่มาก็ยืนตรงนี้นั่นละ ไปสีติ
เขาห่วงสีติมากเลย ฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันจะต้องไปด้วย แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย ฉันจะไปด้วย ฉันจะอยู่ข้างคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ข้างฉันหรือเปล่า ฉันไม่สนหรอกนะ ฉันจะอยู่ข้างคุณ